เปิดประวัติแยม ธมลพรรณ์ อดีตนางเอกดังถูกรวบพร้อมสามีปมเว็บพนันหมื่นล้าน กรณีข่าวใหญ่สะเทือนวงการในวันที่ สิบหก ธันวาคม ตำรวจบุกทลายเว็บพนันบอลจับกุม แยม ธมลพรรณ์ อดีตนางเอกละครพื้นบ้าน แนวจักรๆวงศ์ๆ พร้อมทั้งสามี อั้ม ภูมิพัฒน์ ซึ่งเป็นกลุ่มเครือข่ายเว็บพนันบอล และได้เผยแพร่ภาพยนตร์การถ่ายทอดสด แข่งขันบอลอันเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์ รวมไปถึงภาพยนตร์ที่มีเนื้อหาลามกอนาจารผ่านเว็บไซต์ พบบัญชีลูกค้าพนันกว่า สี่หมื่น ราย มียอดการพนันหมุนเวียนต่อเดือนกว่า เจ็ดพัน ล้านบาท โดยประวัติของแยม ธมลพรรณ์เดิมคือ สิริวัฒนา เบญจมาธิกุล รุ้งรดา เบญจมาธิกุล เกิดเมื่อวันที่ แปด กันยายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า กลายเป็นที่รู้จักในวงการบันเทิงกับบทการแสดงละครพื้นบ้าน นางเอกแนวจักรๆวงศ์ๆทางช่องเจ็ด มีผลงานดังหลายเรื่อง อาทิสังทอง สี่ยอดกุมาร เกราะกายสิทธิ์ เทพศิลป์ อินทรจักร เทพสังวาล เทพสามฤดู เป็นต้น ด้านชีวิตครอบครัวของแยม ธมลพรรณ์ โดยชีวิตส่วนตัวแยม ธมลพรรณ์นั้นได้แต่งงานกับนักธุรกิจหนุ่ม อั้ม ภูมิพัฒน์ ประเสริฐวิทย์ ไปเมื่อปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และผันตัวเป็นแม่บ้านอย่างเต็มตัว ทำให้ห่างหายไปจากวงการบันเทิง ปัจจุบันมีทายาทด้วยกันแล้ว สาม คน และก็มีอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่แยม ธมลพรรณ์และครอบครัวนั้นเพิ่งประสบพบเจอเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ไม่นานคือ เพลิงไหม้ที่รีสอร์ทหรู หก ดาว ที่เกาะกูดจังหวัดตราด ซึ่งตัวเธอและครอบครัวนั้นไปพักผ่อน แต่กลับต้องเจอเหตุการณ์ไม่คาดคิดหนีเอาชีวิตรอดมาได้อย่างหวุดหวิด โดยขณะนั้นแยม ธมลพรรณ์นั้นกำลังตั้งท้องลูก ห้า เดือน โชคดีที่ทุกคนในครอบครัวของเธอปลอดภัยจากไฟไหม้วิลล่าหรู และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ